เจ้าป่าเจ้าเขามีไหมครับคนที่พูดปากไม่ดีแล้วตกเขาตาย โอ้ยเพ้อเจ้อ อีเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนนี่เป็นเรื่องเพ้อเจ้อเท่านั้นน่ะ อย่าไปสนใจไปสนใจทำไมกับเรื่องผีป่าผีเขาผีบ้านผีเรือนอะไร อ่าถ้าผีป่าผีเขามีกูเห็นเวลามันตัดต้นไม้ทำลายป่านะกูไม่เห็นมีใครจะไปวุ่นวายกับมันเลยไม่เห็นมีใครตามไปหักคอเลย อีผู้ที่ตัดไม้ทำลายป่านะโกนกันไปหมดเป็นหมื่นไร่เป็นพันไร่น่ะ กูไม่เห็นจะดับไฟได้เลยเวลาไฟป่าท่วมไฟอย่างไฟป่าไหม้ในช่วงฤดูแล้งเนี่ย ไฟป่าตามภาคเหนือเนี่ยมึงไปดูสิ เจ้าป่าเจ้าเขาที่ไหนออกมาดับไฟไหมล่ะกูเห็นมีแต่คนเนี่ยเข้าไปดับไฟกูไม่เห็นเจ้าป่าเจ้าเขาทำหาอะไรหมดไปเป็นพื้นที่ไร่ๆน่ะกูไม่เห็นดับได้เลย ไม่เห็นไปตามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่หาเหวอะไรมาช่วยกันเลย ประชาชนคนตาดำๆเนี่ยไปช่วยกันรดน้ำดับไฟกูไม่เห็นมีใครเอาตัวรอดสักคนถ้าเจ้าป่าเจ้าเขามีจริงอ่ะทำไมไม่ตามไปหักคอยผู้ทำลายป่าล่ะ ทำไมไม่ตามไปปักไปหักคอยผู้ที่ทำไปจุดไฟเผาป่าล่ะ เก่งจริงๆมาตามหลอกไอ้พวกนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยมาตามหลอกไอ้พวกที่หลงป่าอย่างเงี้ยเก่ง ไอ้คนนั้นหลงป่าเจ้าที่เจ้าทางปิดวังว่าไม่เปิดทำไมมึงไม่ปิดตาไม่ปิดตาไอ้พวกไปเผาป่าบ้างอ่ะทำไมมึงไม่ปิดตาไอ้พวกที่ไปตัดไม้ทำลายป่าบ้างน่ะ ใช่เปล่ามึงมาปิดตาหาอะไรกับนักท่องเที่ยว ใช่เปล่า อีผีบ้านผีเรือนเหมือนกันหลอกคนในบ้านเนี่ยเก่งมากเลย อ่าคนอยู่ในบ้านเนี่ยเจอผีกันอุตลุดไปหมดเจ้าที่องค์นั้นเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่าหลอกคนในบ้านเก่งแต่เวลาขโมยขึ้นเป็นไง หอบหิ้วสมบัติออกจากบ้านไปไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้นต่อกี่ชิ้นตำรวจยังตามไม่เจอเลยทุกวันเนี่ย กูไม่เห็นเจ้าที่เจ้าทางจะทำหาอะไรได้เลยหายหัวไปไหนหมดอ่ะเวลาขโมยขึ้นบ้านอ่ะ ใช่เปล่าแต่คนในบ้านเนี่ยหลอกเก่งวับวับแวมแวมมาให้เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เก่งมากแต่เวลาขโมยมาเงียบกิ๊บหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ เออแปลก มันตลกอ่ะ มึงฟังตรรกะดูสิอ่ะ เออคนในบ้านหลอกเก่งแต่เวลาคนนอกบ้านมาขโมยกระโจนขึ้นเงียบกิ๊บ เจ้าป่าเจ้าเขาเหมือนกันคนตัดไม้ทำลายป่าโอ้โหหอบหิ้วไม้ออกมาร่ำรวยเงินทองกันเต็มไปหมดไม่คิดจะไปหักคอแต่เวลานักท่องเที่ยวไปตกเขาตกป่าตกเหวหลงป่าหลงเขา มันตลกอะนะ มันมีแต่เพ้อเจ้อกันไปอย่างนั้นอ่ะ ไปเชื่ออะไรกันไร้สาระ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่มีผลต่อการใช้ชีวิต เดินป่ามันหลงเพราะมันประมาท มันไม่รู้ทางมาเลยหลงคนรู้ทางมันจะหลงหาอะไรล่ะ มันตกป่าตกเขาตกเหวมันไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงไง มันก็ล่วงลงไปตกลงไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นน่ะ ก็ไอ้คนตัดไม้ทำลายป่าทำไมไม่หลงป่าล่ะ ก็เพราะอะไรล่ะก็เพราะมันมีเชี่ยวความเชี่ยวชาญไง มันยัดใต้โต๊ะเข้าไปใครจะไปจับมันล่ะ